เรื่องไผ่เลี้ยง ไผ่เลี้ยงไผ่
หลังจากเลาะโคกเอ้ยเลาะนาแล้วก็มาเลาะโคกเด้อล่ะค่ะบัดนี้ ต้นไผ่ที่เราปลูกไว้ก็มีหลายอยู่ค่ะต้นอีหยังนี่ค่ะ
ไผ่เลี้ยง
ผู้หมวด
ไผ่เลี้ยงไผ่เลี้ยง
ไผ่เลี้ยงค่ะไผ่เลี้ยง
ไผ่เลี้ยงกับไผ่หวาน
ไผ่เลี้ยงแล้วก็ไผ่หวาน
มีไผ่หวานนั่นไผ่หวาน
ค่ะ มีแต่นากับโคกค่ะบ่ทันได้มีหนอง
ไผ่หวานล่าง
บ่ทันได้เป็นเนาะโคกหนองนาคือเพิ่นตอนนี้เป็นนากับเป็นโคกอยู่ แต่ว่าก็ว่า อยู่ดีมีแฮงปีหน้าเราสิซื้อไม้อีหยังก็ที่มันมีอันเห็ด
อันนี้ไผ่หวาน
หยังก็เฮ้อ
ไม่ย่างย่างนา
ไม้ยางค่ะไม้ยางนาค่ะ ปีหน้า
ย่างนา
อยู่ดีมีแฮงก็สิซื้อยางนามาลง
ลงจักหาต้นท่อนละ
ก็สิลงพอได้กินเห็ดอยู่แหมค่ะ
อันนั้นไผ่ใช่ล่ะ
ดูปลูกอยู่ค่ะเราดูปลูกอยู่ แต่ว่าผลลัพธ์นี่จักสิยังหรือจักสิตายค่ะ
โอกาสรอดอยู่ประมาณ 20% อันนี้ไผ่เสี่ยงไผ่ ไผ่สางไผ่
อันนี้ไผ่สางไผ่ซั่นเด้ค่ะ
อันนี้ไผ่
อันนี้เดี๋ยวมันปีนออยู่เด้อนี่นาย
นอนกันนอนหน่อยๆจะเอาเถอะ
โบย
ปล่อยเขาไม่กินเลย
หวงพร้อมเด้ค่ะ หวงไม้ไผ่พร้อมเด้
ไม่ได้หวงดอก ถ้าอยากกินไก่เขากินไป
ค่ะ
นั่นต้นพัก
อันนี้คือไผ่หยังค่ะนี่ อันนี้คือไผ่บงบ่ค่ะ
ไผ่บง
อันนี้คือไผ่บงเด้อค่ะอยู่ในโคก
อันนั้นไผ่ดามขวัญนั่นไผ่ดามขวัญอันนี้ไผ่บง
ก็ยังมีโคกมีสวนธรรมชาติอยู่เด้อค่ะพอได้กินได้อยู่อยู่บางทีก็เห็ดเกิดอยู่ค่ะเห็ดปวก เห็ดปวก
ฮะ
คันท่านคนน่ะค่ะส่วนมากพี่น้องหลายหลายคันเจ้าของบ่ค่อยมาแหมค่ะ
เห็ดก็เกิดดีดีจนมากมันเห็ดละงาก เห็ดตายเบี้ย
พี่น้องหลายหลายค่ะเจ้าของบ่ค่อยได้อยู่บ่ค่อยได้เฝ้าบ่ค่อยได้มา
แม่นเขาใส่ว่ามันเห็ดละโงกแท้ๆมันเห็ดละงาก
แม่นบ่ค่ะผู้หมวด
เห็ดขั้นหม
พี่น้องหลายเนาะ
เออถ้าพี่น้องหลายบ่เป็นหยังดอก
พี่น้องหลายเฮากินแหน่เพิ่นกินแหน่ค่ะ
ถือว่าทำบุญทำทานกันไป แบ่งปันกันกินต่างกันเฮ็ดเขาหน้าให้น้ำ
ค่ะเราดูปลูกอยู่ค่ะ อังก็ค่ะนี่
ไผ่สางไผ่นี่
อันนี้ไผ่กังสางไผ่ค่ะ
สองกอนี่
มูลปูค่ะ ปูปลูกไว้ ให้ลูกหลานได้กิน
ตะบนปลูกไว้
ค่ะ
ให้ไทยพี่น้องพ่อได้มา
พ่อใหญ่บุญปลูกไว้แต่ไทพี่น้องกินส่วนมากก็ไทพี่น้องหลายกว่า
จับ ไปแกง ให้พี่น้องหลายคือหยัง
ไทพี่น้องหลาย เพราะเจ้าของบ่ค่อยได้อยู่บ่ค่อยได้มาแหมค่ะ
ที่เกิดที่สาในเห็ดปวกธรรมดามันบ่มีแล้ว
นี่บ่
บ่ท่านเขาเจ้าและล่ะเขาเจ้าไปกินแล้ว มันเป็น หน้าเป็นป่าสาธารณะผู้ใดอยากกินหยังก็เข้ามาหากินต้นนี้หลอกก็มีผีหลอกไงเนี่ย คือหลอดสายตาเพิ่นได้บ่ นี่หลอก อีหลอก อีเหลนอีหลอก
อันนี้ต้นอีหลอกเด้อค่ะรู้จักบ่ต้นอีหลอก
จักไว้อีหลอก อีหลอกอีกอกหลอกแจกแหละ อันนี้ต้นแดง
อันนี้ไผ่ตะกอใหญ่คือกัน
มันกินซะ
อันนี้ก็เป็นถนนค่ะ ถนนหัวนาเด้อค่ะ ฮอดบ้าน ไปไฮ่ไปนาซุมื้อนี้ไปสะดวกค่ะ ไปสะดวกสบาย บ่คือสมัยก่อน สมัยก่อนละย่างลัดทุ่งข้ามทุ่งมานะคะ
จากนิคมทะลุฮอดหนองนาคำเขาฮอดเฮือน
ค่ะ
จากวัดป่าน้อยๆ บ้านนิคมทะลุบ้านหนอง
โดนๆ มานาก็มีความสุขอยู่ดอกค่ะ มีความสุขที่ได้มาอยู่
บ้านคำหนองนาโค้ย อาบเด้ มันขึ้นเป็นลำแล้วก็ยังสิกินอยู่
อันนี้ก็ต้นไผ่กอบักใหญ่ค่ะ กอบักใหญ่ เหลือคนเด้อค่ะ
ยาวเป็นบ้าแล้วยัง
เหลือคนค่อยได้ขึ้น ค่อยได้หัก อันนี้ก็พ่อใหญ่บ่นปลูกไว้ค่ะ พ่อใหญ่บ่นปลูกไว้ให้ลูกให้หลานกิน ก็พอได้กินอยู่ค่ะ